เพราะฉะนั้นปัญหา บอกเขารับรู้ก่อนแต่เขาเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> แล้วจะต้องเล่าเขาฟังอย่างนี้อย่างนี้ เอาละสมมุติว่า ถ้า เจอปัญหาอย่างนี้ เราจะทำอย่างไง อย่างอาจารย์ดวงเจอจันอย่างนี้นะ อาจารย์ดวงมีวิธีอย่างชะตานี้ก็ใช้เหมือนอาจารย์ดวงได้ ผมก็ไปหาวัด วัดชื่อให้มันเพราะๆหน่อยนะ เออ อย่างผมจะเอา ปลายอ้อยเนี่ยไปปลูกที่วัด เอาเหรียญ เอ่อขออนุญาตวัดก่อนนะถวายเงินเรียบร้อยดีนะก็ไปขุด ไปขุดก็เอาเหรียญใส่ก้นหลุมนะ ซื้อซื้อที่เรียกซื้อที่ เหมือนกา เอ่อเขาเอาศพไปฝัง หรือเอาไปบรรจุซองฝากวัดรอการเผานะ จริงๆแล้วนะเขาต้องเอาเหรียญ โยนก็ไม่ได้ซอง เจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตขอซื้อที่หน่อย หรือทำฮวงจุ้ยนี่อุ้ยต้องเอาเงินทองทองเอาเหรียญน่ะไป ไปขอซื้อนี่เหมือนกัน เราจะปลูก อ้อย สองต้น เราก็ต้องซื้อที่ ผมก็ กำเหรียญเหลินอะไรไปเยอะเลยครับไปซื้อ ประวางบอกขอซื้อที่นะปลูกแล้วแต่วันนั้นผมปักลงไปนี่นะ ผมก็ต้องนึกถึงชื่อเมียผมเลยนะ เออ เอาละแม่เจ้าพระคุณ อยู่ในดิน ชะตาของ เธอนั้นขาดดิน ดินแปลว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นเหตุผลของเธอน้อย ฝังลึกในกมลสันดาน ที่เอาแต่ จุกจิก เราก็ตั้งอกตั้งใจก็กั้นใจเลยนะ ว่าแล้วก็พูดคาถานะมะพะทะธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟปักลงไปเลยกลบเลย กั้นใจหน่อยกั้นพอควรกั้นมากเดี๋ยวตายหาคาต้นอ้อย แล้วเราก็มั่นใจว่าเออ ฝังเธอแล้วให้มี สติ แต่ไม่ใช่ฝังให้เธอตายนะบาปกรรม นี่อย่างลายนี้ ก็ต้องไปฝังอ้อย ตั้งใจอย่างนี้ทำแล้วนี่นะ คือว่าได้ผลไหม <laughs> ผมว่า ห้าสิบห้าสิบก็ยังดีครับ สมมติมันเคยเดด่าวันละสองชั่วโมงนะ คือคุณฝังอ้อยไปแล้วรับรองเหลือชั่วโมงเดียว ก็ยังยังยังประหยัดไปตั้งเยอะประหยัดเสียงด่าไปตั้งเยอะก็ดีนะ บางทีไม่พอครับ บางทีไม่พอครับ บางเวลาผมก็เดินไปตลาดที่เขาฆ่าไก่ นะแต่ว่า พอฆ่าปั๊บเอาเลือดปั๊บมาโยนเลย มันยังรอต้มน้ำเอามา เอามาถอนขนแล้วก็ควักไส้ ผมซื้อมันทั้งตัวแล้วทั้งขนเขินนี่แหละ ห้ามผ่า เอาไปฝัง แล้วก็ผมสมมุติว่า ไก่เนี่ยเป็นเมียผมผมก็เรียกชื่อใช่นะ เรียกชื่อ แล้วผมก็ไปที่วัดไว้ฝังเขาเรียกว่าเอานิสัยใจคอ อันแสนจะหวานชื่นด่าทั้งวันเนี่ย ฝังเข้าไปเลย เออได้ผลอีกเหมือนกัน นี่นะ เพราะนั้นคุณนึกว่าพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้ผลหรือครับแต่อย่างรายนี้ชะตานี้นะ ไปฝังไก่สิ แต่ว่าถ้าฝังให้เมียตายผมรับรองชะตานี้แกไม่ยอมหรอก เพราะเท่าที่คุยกันนะ แกกลัวเมียหนี แกกลัวเมียเลิก นะ แกกลัวแล้วเกิด แกอยากให้เมียแกอยู่ เป็นคู่ขวัญ แม้จะจู้จี้อาละวาดแกก็บอกแกต้องทน นี่ใจแกไม่เด็ด อย่างอาจารย์ดวงเหรอ เชิญได้เลย มันก็ไม่เลิกเพราะมันมีลูก <laughs> แต่ถ้าไม่มีลูกแล้วเลิกไปแทบทุกรายนะผมใช้วิธีการเฉย ไม่กระดุกกระดิกว่าไงก็เฉย พอเฉยหนักๆเข้าผู้หญิงที่เคยเลิกกับผมไปก็บอกว่า คนอย่างผมเป็นคนไร้วิญญาณ ว่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บพูดอะไรก็เฉย ไม่โต้ตอบไม่อะไรอ้าว แม้เรานี่สันตินะ ขันติด้วยนะ เราก็ไม่ใช่ขันแตก ก็ไม่ดีไม่ดีก็ไปก็ไปไม่ว่าอะไร นี่เป็น มุมมองที่น่าคิดสำหรับท่าน เพราะนั้นการดูคู่ท่านดูตามแนวนี้แหละครับ และท่านก็ทายได้ มาลายที่สามอันนี้ก็แปลกครับน่าเรียนรู้ ข้อแปลกตรงที่ว่าเขาเกิดวันพุธก็เดือนสิบเหมือนกันนะครับ เดือนสิบนะเห็นไหม แปลว่าเขาเป็นปีฉลู เอออายุน้อยกว่า ก็เกิดพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเนี่ย พอมาตั้งมุมมองแล้ว เออ ดาวอาตมา เลขห้า ปุติ ก็ต้องโยกย้ายเดินทางไปโน่นไปนี่ก็ดีเหมือนกัน นะ อย่างอาจารย์ดวงนี่อาตมาเป็นปุติโอ้ ย้ายหลายแห่ง นี่เห็นไหม ทีนี้ลายนี้ เอาเรื่อง ปัตตนิเลขห้ามาบวกเขาอย่างสองเป็นเจ็ด แน่ เอาอีกแล้วมาเข้าล็อกอีกแล้วมา ลายทางซ้ายมือนี่เอาเจ็ดลบเหลือสี่เป็นมรณะ ลายนี้เอาห้าสองบวกกันเจ็ดเจ็ดเป็นมรณะอีกแล้วเห็นไหมนี่ เออมันก็แปลกแปลกไหม แปลว่าอาภัพ <laughs> อาภัพอีกแล้วเห็นไหมอุ้ยทำไม อาจารย์ดวงในลากเอาดวง คนอาภัพ เข้ามานะ เข้ามาอีก ก็ไม่รู้ทำไงฮะมันต้องสอนกัน เมื่อเป็นอาภัพแล้ว อาภัพอย่างนี้ ก็ไม่น่าตกใจอะไรแล้วครับ นะ อาภัพก็ก็มีลักษณะเราทายได้อย่างหนึ่งว่า คู่ชีวิต ต้องมี ความไม่เข้าใจกัน นะ แต่นี้พอมาเข้าเสาไอ้ตัวนี้ที่ตื่นเต้น คู่กรรมเจ็ดมาชี้สามหัวเสา สามมันเป็นธงชัยในมหาบท นี่ คู่นี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอย่างหนึ่งว่าหัวเสาด้วยแล้วก็ธงชัยด้วย นะ แปลว่าตายเพราะนั้นคำว่าธงชัยแปลว่าตาย นะ ที่สุด เจ็ดกับสามคู่กรรมคู่แรกบัพพคอทั้งคู่ ครับกระร่อมกร่อมแกล้มไปตามเรื่องนะครับ บัพพเคราะห์ก็เป็นอันว่า เอ่อ มีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างก็ว่ากันไป นะ แต่นี่อังคารปุตตะ ไอ้ตัวนี้ก็แปลว่า มีปัญหาอายุน้อยด้วยแต่บังเอิญไม่มีลูก เจ็ดกับสามไม่มีลูก พอดูคู่จูจี ลงมาเจอหกกับสาม ไอ้นี่แปลว่าเมียตายไปแล้วรอบหนึ่ง รอบหนึ่งนะ ทีนี้ต่อมา คู่จูจีสามมาหกอยู่เหน็บเล็กแน่นี่ ที่หกตัวนี้มันเป็นขุมทรัพย์ก็ต้องมีเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องการกัน เรื่องธุระอะไรกิจธุระอะไรกันเนี่ยมันต้องมา เจอกัน เสร็จแล้ว ดวงชะตานี้ มีส่วนดีที่จะชี้ให้รู้ว่า มันไม่เหมือนสองดวงแรกครับ สามหกคู่มิตรเน็บเล็ก คู่มิตรนี่แปลว่า มิตรแปลว่าเพื่อน อันนี้ก็ยังชั่วหน่อย คล้ายๆกับว่า คู่กรรมของเขาในที่สุด คำว่าที่สุดก็คือคู่หลัก คู่กรรม เดียวเดียวคือเจ็ด เจ็ดสามเรียกคู่แรกแต่นี้คู่หลังคู่สุดสุดๆของ เอ่อชีวิตคู่กรรมความรัก เจอเลขหก คู่มิตร เราก็ทายบอกว่าเออ ชะตาคุณนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ชีวิตคุณมีคู่คุณแต่งงาน คุณก็คิดว่าอยู่กันแบบมิตรก็คือแบบเพื่อน ถ้อยทีถ้อยอาศัย เพื่อนฝูงโกรธกันได้ดีกันได้ มีอะไรก็ไม่ต้องมาใช้ระบบข่มขู่เจ้าขุนมูลนาย อะไรอย่างเงี้ยถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบเพื่อนน่ะเพื่อน ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่ง เพราะนั้นชีวิต ของชะตานี้ ก็ต้องมาเจอผู้หญิง อีกคนหนึ่ง ดาวศุกร์ตัวนี้ก็ต้องแปลว่า มีความสวย มีความฉลาด มีฐานะดีเอาตรงไหนมาดู ศุกร์ตัวนี้ สักกะมหาโภคะ ขุมทรัพย์ตู้เป็นคนมี มีงานมีการใหญ่โตสมองดีมีหัวดีหากินด้วยสมอง ไม่ต้องมานั่งตำส้มตำใช้แรงงาน กัมมะโอ้ยตนุมาตา โอ้ย ชะตาอย่างนี้ก็จะไปเจอผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบ เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่มีจิตใจดี ขุมทรัพย์ก็ต้องเหนื่อย เอ เจออย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ใช้ระบบคู่มิตรก็คือเออเป็นเพื่อน เราก็นึกว่าเขา มาเจอเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วกันเพื่อนชีวิต รักแค่ไหนก็รักแบบเพื่อนเออเพื่อนรักแค่ไหนก็รักอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นปัญหาในชีวิตการคนรัก ในที่สุดของ ชะตานี้ก็คือคู่มิตร เราก็ทายว่าได้คู่ก็สวย น่ารักมีความรับผิดชอบ มีสมองดีมีงานดีขยันโอ้อย่างนี้ ก็สบายไปแปดอย่างในที่สุด นะ เพราะฉะนั้น ของดวงชะตาทางซ้ายมือนั้น ก็ดูเอาก็แล้วกันครับ สามชี้สองที่สุดคู่คู่กรรม มันเป็นปูตินะมันก็อย่างว่า สู้จี้ทั้งชาติ รักสมบัติทั้งชาติ สมบัติแปลว่าอะไรเค เอเคหังมหาอุปถัมภ์นะเป็น เออมันเป็นไอตัวโภคะด้วยพันธุด้วย เป็นทางสีด้วยโอ้ยแม่จะประคุณลายซ้ายมือนี่ แกจะเอาฐานะเอาทรัพย์สมบัติจะเอาอะไรเอาผู้ชายเขาให้เอาเอาไปสิ แต่ว่า ลายสุดท้ายที่สามนี้ ในนี้ก็ไม่ได้บอกเรื่องสมบัติ แต่กลายเป็นว่าเรื่องของ การรับผิดชอบ หน้าที่การงานหากินกันดีโอ้ต่างคนต่างช่วยหากิน สมมุติว่าถ้าคู่นี้เปิดร้านขาย อาหารอีสาน เมียก็ตำส้มตำไปผัวก็ย่างไก่ไป ช่วยกันไปช่วยกันมาอุ้ย มันก็ มันก็ดีนะ ถึงเวลาเลิกก็มานั่งนับเงิน ก็โยนให้เมียไปเลยก็มีความสุข นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในมุมมองที่เราจะถ่ายเรื่องคู่ครองนั้น ท่านก็จะเอาวิธีการอะไรมาทาย ท่านก็สามารถจะพิจารณาในเรื่องมุมมองเรื่องคู่มีเยอะ แต่ก่อนนี้นะครับ การถ่ายคู่ในระบบเก่าๆที่เราไม่ได้เปิดเผย เราก็ชี้ให้ดูภริยังแล้วว่าชีวิตคู่ในปัจจุบันเจอกันต้องเป็นอย่างเรานี่เป็นดาวจันทร์อะไรเนี่ยนะ แล้วก็ทายว่าคู่กรรมเวรชาติก่อนนี้เป็นปัตตนิก็ดูห้าอะไรอย่างเนี้ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อย่างสมมติว่า ดูภริยังเลขสอง เออ ชาตินี้จะต้องเจอคู่ที่มีดาวจันทร์สวย รูปร่างเล็ก แล้วก็ เป็นราชา โอ้ยมีความสามารถในเรื่องการงาน ดีตระกูลดีใช้ได้ แต่ จันทร์เป็น มหาอุบาท ก็แปลว่าจุกจิกจู้จี้ขี้บนอะไรบ้างมีบ้างนิดหน่อย เป็นธรรมเนียมของผู้หญิงเขาสร้างมาให้ขี้บนก็เอาทนเอา อ่า เริ่มมาดูดาวพฤหัสอีกบอกว่าเออนี่ยังไงยังไงพฤหัสตัวนี้นะ มันเป็นปิตา ปัตนิปิตาสุภะ มหา เอ้ยไม่ใช่เป็นอาตมาแล้วก็เป็นเคหังปุติ อู้อันนี้นะ ชาติก่อนฟ้ากำหนดให้คุณว่าว่า คุณจะต้องเดินทางไปแล้วก็ไปเจอคู่ครอง ที่มีอายุ พอสมควร และก็ดีนะเป็นผู้นำได้นะ มีความฉลาดพระสุภะ มีเคหังมีที่ดินมีหลักทรัพย์ ไอ้ก่อนเนี่ย ก็ทายอย่างนี้ก็ถูก ใช้ได้ โอ้ก็ทายกันมัน แต่คนคนก็ถามบอกว่า แล้วอยู่กันจะมีความสุขไหม ทีทีนี้หมอดูเรา พูดไม่ออก ว่ามีความสุขไหม อยู่กันจะเจริญรุ่งเรืองไหม และจะต้องเลิกกันไหมพวกนี้นะครับพวกนักศึกษารุ่นก่อนที่ทายนะ ทายไม่ได้ เพราะอาจารย์ดวงแก แกกำหนดพื้นฐานเขาเรียกว่าทายแบบคู่พื้นฐานก็ต้องทายอย่างนี้แหละ แล้วก็เก็บความ ที่ ยังเล่นลับอีก เอาไว้ไม่ให้ไม่บอกก็ไม่รู้ นะ เมื่อไปบอกก็ไม่รู้ นะ ก็เก็บเอาไว้ พอวันลอยกระทงชุดที่สิบนี่เปิดออกมาเห็นไหม นี่แหละของ แน่นอนและก็แท้จริง แต่เชื่อเถอะครับมันก็ยังไม่หมดแต่ผมรับรองว่าพอใช้กันแล้วกันเอาแค่นี้กันแล้วกันนะ หรือว่าใครจะตือว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ สุดๆสิสุดๆสิ อ้าว ก็ต้องปรึกษากับคณะอาจารย์ผมก่อนว่าจะเปิดสุดๆได้ไหมล่ะ คือวิชาพวกนี้นะครับมันเป็นดาบสองคม ผมเปิดออกไปเป็นวิทยาทาน สตุ้งสตังแค่มนละร้อยอัดเทป มีชีตค่าพิมพ์ค่าอะไรเนี่ย มันมากมายละที่ไหนเสมอตัว บางคนก็หาว่าแพง เห็นแก่รายได้ เอาแต่ขาย เนี่ยไอ้พวกที่นินทาอาจารย์ดวงนี่ผมรู้ อยู่ที่ไหนชื่ออะไรผมแผ่เมตตาทุกคืน นะวันหนึ่งมันจะเป็นง่อยเอามาพาดกินปากไม่ดี มองเจตนาคนร้ายก็จงได้รับผลร้ายต่อไป เพราะฉะนั้น เอาแค่นี้ก็ยังได้ ก็หากินไปเถอะครับดาบสองคมนะ ถ้าเผื่อ เอาไปใช้ดีก็ดีถ้าเอาไปใช้ในทางเสีย ผลร้ายจะมาตกอยู่กับเจ้าสำนักคืออาจารย์ดวง ไปเอาเงินเอาทองเขาแล้วก็ทำแล้วก็ไม่ได้ผล มันก็เดือดร้อน เพราะนั้นเราก็ได้สอนไปเยอะแต่ว่าเราเลือกสอนเป็นบางราย ไม่ใช่ไม่สอน ก็รู้กันสุดๆว่า ถ้ามันเดินไปถึงตรงนั้นมันถึงตรงนี้นะมันต้องระวังนะมันต้องมีอุบัติเหตุนะ บางทีบอกเขาบอกระวังนะครอบครัวมันจะมีปัญหา อาจจะพลัดพรากกันโดย มีอะไรพิสดารอย่างอาจจะเจ็บป่วย ก็พอดีเป็นมะเร็งตายอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวชายจรนี่มันก็ มีบทบาทสำคัญอยู่ มิใช่น้อย